ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง
ตื่นหรือยังแม่
ตื่นแล้วสิ สายโด่งขนาดนี้แล้ว แล้วทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
คืบหน้าไปเยอะแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าคงกลับ
ดูแลกันดีๆนะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก แม่เชื่อ
แม่ บุญบอกแล้วไงว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันสักหน่อย
จ้ะจ้ะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แต่แม่ชอบเจ้าหนูวินนะ เขาดูเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายดีอะ
แม่ แม่ดูแลตัวเองดีๆนะ ระวังหกล้มด้วย แล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะคะ
จ้า หนูก็ด้วยนะ จัดการปัญหาให้มันเรียบร้อย พวกหนูจะได้พ้นจากวิบากกรรมนี้กันสักที
ได้ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรนะวิน เราทำเต็มที่แล้ว
คุณอยากรู้ไหมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราจะเล่าให้ฟังนะ จอมขวัญเรียกพี่แหวนว่าพิมพาเพื่อนรัก เขาก็พูดทำนองว่าโดนเพื่อนหักหลัง ยายเพนเป็นแม่ พี่แหวนเป็นเพื่อนสนิท เขาคิดว่าตอนนี้มันกำลังตามเก็บทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมด
แล้วจอมขวัญมันได้พูดอะไรไหม
ไม่ แต่พี่แวนบอกว่าตามหากรอบรูปตรงโถงทางเดินฝั่งขวาแกเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหม หัวเราะทำไม ตอบมาดิ
ใช่หรือเปล่านะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
คุณ คุณพอจะนั่งทางในเพ่งกระแสจิตหรือว่าแตะสิ่งของแล้วมองเห็นอดีตชาติอะไรทำนองนั้นได้ไหม
เราทำไม่ได้ เรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ เราต้องตามหาบ้านหลังเดียวกับในรูปนี้
ตามคำทำนายจะเจอป่า ตามคำทำนายจะเจอป่า สถานที่ในรูปเนี้ยอาจจะเป็นที่เดียวกันกับที่ยายเพนเคยบอกเราก็ได้นะ
อืม แต่เราว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
คุณจะบอกว่าสิ่งที่ยายเพนใบ้เราอาจจะเป็นแผนของจอมขวัญเหรอ
เออมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คือว่าพอจะทราบหรือเปล่าเหรอคะว่าสถานที่ในรูปนี้นี่คือที่ไหน
อืม ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เอ่อพอดีว่าที่นี่สวยงามแล้วก็เก่าแก่มากเลยอะค่ะ ก็เลยอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของที่นี่อะค่ะ
ถ้าพี่เล่าให้ฟังและอย่าเอาไปบอกใครนะ ของตกแต่งที่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของโบราณ เจ้าของน่ะซื้อต่อมาจากเจ้าของเก่าอีกทีค่ะ
แล้วเจ้าของเก่าเป็นใครเหรอคะ
อืม พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตาดิเลกผู้จัดการคนก่อน เคยบอกว่าเป็นของตระกูลนรการกุลมาก่อนค่ะ
แล้วพอจะทราบหรือเปล่าคะว่าตาดีเรกเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่หรือเปล่าเหรอคะ
มาหาไผ่เจ้า
มาหาคุณตาดิเรกค่ะ
อ่ะไม่ใช่คนเหนือเหรอ แล้วพวกหนูมาจากไหนกันล่ะ
กรุงเทพค่ะ
งั้นพวกหนูคงมาเสียเที่ยวแล้วแหละ ตาแกตายแล้ว เพิ่งเผาเมื่อเช้านี้เอง
ป่วยเหรอคะ
โรคชราจ้ะ แกตายอย่างสงบในบ้านนี่แหละ แล้วพวกหนูมาหาตา มีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
จะมาถามเรื่องตระกูลนรการกูลนะคะ
อ๋อ เจ้าของรีสอร์ทเก่าน่ะเหรอ น้าก็เคยทำงานอยู่ที่นั่น
ถ้าเกิดว่ารบกวน น้าเล่าเกี่ยวกับพวกตระกูลนั้นให้ฟังหน่อยได้หรือเปล่าคะ
เข้ามาก่อนสิ
เดี๋ยว คิดว่าเอาน้ำมนต์สัวๆมาราดแล้วกูจะเข้าไม่ได้งั้นเหรอ ก็ลองดู
ถ้าเกิดว่าบุญอยากเปลี่ยนใจ
แล้ววินคิดว่าวินสู้กับผีจอมขวัญคนเดียวไหวเหรอ
ห้ามเหยียบเด็ดขาดเลยนะ
พระธุดงค์ไม่น่าเข้ามาบำเพ็ญศีลในป่าลึกขนาดเนี้ย พุทโธกันจะ กันจะพุทโธ อากาเสจะ ทีปังกะโรมิ
มน ทำไมพวกมันถึงไม่ตามเรามา
ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง หากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บทุกน้ำตา ถึงเวลาที่ต้องไป และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย ให้ฉันได้กอดเธอไว้ข้างกายอีกครั้ง อยากให้เธอรั้งเอาไว้ไม่ให้ฉันไป เก็บทุกน้ำตา จะหยุดเวลานั้นไว้ ไม่ให้มันเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง หากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บทุกน้ำตา ถึงเวลาที่ต้องไป และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย